ช่อง เจ็ด เอช ดี และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ
ไปดูด่านกับชายพูดไม่ชัด
เป็นไง อืมอืมยังไงเราจะไปไหนเนี่ย
ตัวเล็กนิดเดียวแล้วไปไปจับเข้ามานะดูสิ
พบกับน้องแมวกับเรื่องหาปนเศร้า
อ่าอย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 ่า
เรื่องนี้พบกับเรื่องน่าตกใจหลังลูกตื่นนอน ไปดูการเปลี่ยนหลังคาที่เกือบเปลี่ยนชีวิต พบกับตำรวจกับการปีนบ้านยามวิกาล
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
ไปดูรถไฟกับอะไรบนราง พบกับการแก้เบื่อที่รอแค่ไหนก็รอ
น้องฟ้าผ่านะ
ไปดูการเตะบอลกลางฟ้าผ่า พบกับเรื่องดีๆของคนกับแมลงทับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแฟนสาวตกน้ำ พบกับชายสภาพลุงที่นิยมคำว่าพี่ ไปดูเค้กวันเกิดที่ทำหัวใจฟูสุดๆ ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย All New Yaris Cross Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ
คดีนี้ไปดูชายคนหนึ่งตำรวจกลุ่มหนึ่งเจอกันแล้วยังไงไปดู
กับผมร้อยตำรวจเอกจำเนียร ผู้นนเค็งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสน กับตอนตั้งจุดตรวจค้นจุดหนึ่งนะครับ ก็มีชายต้องสงสัยเข้ามา
ตำรวจกำลังตั้งจุดตรวจครับชายคนนี้ก็เดินผ่านมาด้วยท่าทางมีพิรุธครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมีพิรุธดิไปเอามาดิไปเอาตัวมาดิ ไปเรียกมาเลย
เอาเลยเอาเลยเรียกมาเรียกมา มีพิรุธเลยเนี่ย
เป็นไง อืมอืมอืมยังไงเราจะไปไหนเนี่ยอืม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 ไอ้ทำไมพูดไม่ชัดเป็นต่างด้าวปะเนี่ย
อะไร นั่นน่ะสิถ้าไม่ใช่ต่างด้าวจะมีพิรุธอย่างนี้ได้ไงต่างด้าวแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับเนี่ยอื้ออื้ออื้อเงี้ย
อืมอืมอืม ว่าไง ไปพูดไม่ชัดอ่ะเป็นต่างด้าวไหนค้นตัวดิ
ค้นเลยครับค้นเลย ยังไงยังไง เฮ้ย
เฮ้ย เจอแล้ว
บัตรต่างด้าวใช่ไหม
ไม่ใช่บัตรประชาชนคนไทยนี่แหละ
เอาตกลงเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวเนี่ย
เอ้า เออตกลงเป็นคนไทยหรือต่างด้าวเนี่ยมีบัตรประชาชนด้วยมึนแล้วนะเนี่ย
โอ้ โอ้แต่มีบัตรประชาชนไทยแสดงว่าเป็นคนไทยอะไรวะส่วนมากมีแต่คนต่างด้าวปลอมเป็นคนไทย นี่เป็นคนไทยปลอมเป็นคนต่างด้าวตกลงเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวร้องเพลงชาติดิ
เออ อ่าลอง เฮ้ย เฮ้ยยังไงฮะ
เฮ้ย ปากมันเหมือนอมอะไรไว้อ่ะ
เฮ้ย อมอะไรคายออกมา คายเลยคายคายดิ
พิรุธมีพิรุธ
คาย
โอ้โอ้โห
ยาบ้าเต็มปากเลย
ยาบ้าเต็มเลยที่แท้มันเป็นคนไทยแต่มันอมยาบ้าอยู่เลยพูดไม่ชัดไงก็เลยโมเมว่าเป็นต่างด้าวโอ้โหไอ้นี่เอาอะไรคิดว่าเป็นต่างด้าวแล้วมันจะรอดวะเนี่ย
โอ้ย
ไทยนี่รักสงบแต่
ตกลงต้องร้องแล้วโอ้โหทำเป็นพูดไม่ชัด
ชัดเลยทีนี้ชัดเลย
มายาบ้าเต็มปากเนี่ยโอ้โห
ก็ไทยนี่รักสงบแต่
ต่างด้าว
ไม่ต้องรอแล้ว
เอกนั่นแหละ
ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้คิดได้ไงอมยาบ้าแล้วพูดไม่ได้เลยโมเมว่าเป็นต่างด้าวแล้วคิดว่าจะรอดโอ้ยทำไปได้
ตาย
โอ้ยทำไปได้
ยาบ้าเต็มปากเลย
โอ้โถทำไมทำไปได้ เอาส่วนไหนที่ทำลงไปติดอกติดใจ
มายาบ้าเต็มปากเนี่ย
ทำไม่ได้ยังไง
ไทยนี่รักสงบแต่
ต่างด้าว
เอกนั่นแหละ
ก็พบอาการพูดไม่ค่อยชัด แกก็บอกว่าเป็นต่างด้าวนะครับพูดก็ไม่ค่อยชัดแล้วก็ ว่าไปตามนั้น ปากเหมือนมีอะไรสักอย่างก็เลยพูดไม่ชัดนะครับก็เลยตรวจค้นไปตรวจค้นมาที่อะไรครับพูดคือก็ไม่ค่อยชัดลองอ้าปากสิทำไมพูดไม่ชัดปรากฏว่าข้างใน ก็มีพบ ยาบ้านะครับ สิ่งเสพติดก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
อย่าว่าแต่พูดไม่ชัดเลยหายใจก็ขัดจริงไหมพ่อต่างด้าว
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียนพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องอมยาบ้าไว้ในปาก
เรื่องนี้ไปดูความน่ารักของคู่กัดบรรลือโลก
สวัสดีค่ะ ชื่อแสนสุดเชอเมอจังหวัดลำปาง ที่บ้านเลี้ยงแมวไว้ค่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงน้องแมวตัวนี้เป็นอะไรอะเนี่ยฮะหน้าตาเหมือนไม่ค่อยสเบยเลยอ๋อมันไปไล่กัดแย้มาละค่ะอ้าวก็ธรรมดาดิครับปกติแมวก็ต้องเป็นฝ่ายไล่แย้ขย่ำแย้อยู่แล้วอ่ะแต่นี่ไม่ปกติสิคะเฮ้ยทำไมอ่ะมันโดนแย้
เนี่ย
counter attack มาค่ะอ่ะยังไงอะ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คาบเขามาตอนนี้โดน
นี่ไง แย้ขย่ำสวนมาติดหน้าติดปากมันอยู่เนี่ย ว้ายโอ้โหยแล้วแย้เอ้ยตุ๊กแกเอ้ยมันกัดอะไรแล้วเนี่ยมันไม่เคยปล่อยเลยนะต่อให้กินน้ำสามโอ่งหรือโดนฟ้าผ่ามันก็ไม่ปล่อยแล้วดูเนี่ยจากแมวซ่าจะไปขย้ำเขาดูสิครับกลายเป็นแมวเศร้าเลยเนี่ย
ตรงเขากากแก้มเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะเอายังไงฮะยังไงเอาหูยดึงยังไงก็ไม่ออกเนี่ยอืมเจ้าของก็ช่วยกันดึงอยู่เนี่ยแม่ ช่วยดูด้วย
เมื่อกี้อะ ตัวเล็กนิดเดียวแล้วไป
ไอ้แย่ไอ้แย่แกปล่อยฉันเถอะอ๋อฉันฉันฉันยอมแล้ว
ไปจับเข้ามาน่ะดูสิ ดูแยะโดนแยะ อ่าอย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 ่าเดี๋ยวก่อนลูก
ไม่ปล่อย
มาเดี๋ยวฉันกลับนี่ดูดิ
แย้กัดใครแย้ไม่เคยปล่อย โอ้พี่แย้ ปล่อยเหมียวเถอะพี่แย้เหมียวยอมแล้ว ยอมก็ไม่ปล่อย
เมื่อกี้อะ ไปจับเขามาแล้วดูสิ ทีนี้โดนโดน
โอ้ยตายแล้ว เจ้าของไม่รู้จะทำยังไงครับ
โดนเขากัดแก้ม
ทั้งดึงทั้งง้างระยะเผาขนก็ยังไม่ออก
ไล่ไม่ทันอ่ะ
แล้วเจ้าของก็ดึงอยู่เงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ
อืม
มันก็ไม่ออกนะกว่าจะออกไม่รู้ตอนไหนเลยล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โถ ไอ้แมว งามไส้จริงๆ กะจะไปขย้ำแย้โดนขย้ำสวนมาเลยเนี่ย งามไส้จริงๆ
โอ้โหงามไส้ งามไส้อะไรยังงานพูดผีตัวไหนด้วยกันสั่งให้ทำมันงามไส้จริงจริง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แมวก็ชอบไล่กัดแย้วันนั้นไม่รู้ว่าไปกัดกันอีท่าไหนแมวโดนแย้กัดปากมาค่ะแกะแย้เท่าไหร่ก็แกะไม่ออกค่ะต้องใช้เวลาแต่ก็ช่วยสำเร็จนะคะแล้วเราก็ปล่อยแย้คืนสู่ธรรมชาติค่ะ
น้องแมวอยู่ดีๆกลายเป็นแฝดอินจันไปซะได้
ขอขอบคุณคุณแสนสุขเชยมีจังหวัดลำปางเรื่องแมวโดนแย้กัด
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ